สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องการพยายามกระทำความผิด นะครับ ก็ยังอยู่เรื่องบททั่วไปของกฎหมายอาญาอยู่นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ เรียนเรื่องสำคัญสำคัญกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นหลักดินแดนต่างๆเรื่องเจตนาประมาทเจตนาในแบบต่างๆนะครับโดยพลาดโดย สำคัญผิด ต่างๆเนาะ นี่ก็เข้าถึงเรื่องของการพยายามบ้างซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเช่นกัน เพราะว่าเหตุที่เราต้องศึกษาเรื่องการพยายามเนี่ยให้แม่นยำเพราะว่า มันจะมีอยู่3ทางด้วยกันซึ่ง จะเป็นไปได้นะครับซึ่งเราต้องวินิจฉัยให้ แม่นยำถูกต้อง เนาะก็คือว่ามันจะเป็นการ พยายามกระทำความผิดหรือไม่หรือเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วซึ่งโทษเนี่ยจะรับต่างกัน หรือ วินิจฉัยว่ายังไม่ได้เป็นความผิดฐานพยายามก็คือไม่มีความผิดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งการศึกษาเรื่องนี้อย่างแม่นยำก็จะช่วยในการทั้งในการทำข้อสอบและในการนำไปทำงานนะครับเมื่อเกิดข้อเท็จจริงใดๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เอาไปปรับใช้วินิจฉัยว่าบุคคลคนนี้เขามีการกระทำแบบนี้นะครับเขาผิดหรือยังหรือเขาแค่พยายามนะครับมันก็จะเอาไปช่วยในการแจ้งข้อหาได้อย่างแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็กลุ่มของเขาเนี่ยอยู่ในมาตรา 80 81 82 ของกฎหมายอาญานะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยหลักของการพยายามก็จะอยู่ในมาตรา 80 นี้นะครับ1นะครับต้องมีการลงมือกระทำความผิดแล้วแต่กระทำไปไม่ตลอดนะครับหรือลงมือกระทำความผิดซึ่งกระทำไปโดยตลอดแล้วเนี่ยแต่การกระทำนั้นเนี่ยไม่บรรลุผลผู้ที่พยายามกระทำความผิดนะครับต้องระวังโทษ2ใน3ของข้อหาที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นๆย้อนมาดูนะครับองค์ประกอบข้อ1คือการลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดนะครับยกตัวอย่างง่ายสุดคือการยิงกันนะครับการใช้ปืนเนี่ยย้อนมาดูข้อที่1การลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดนะครับเปรียบเทียบเรื่องการ ยิงกันการใช้ปืนเนี่ยคีย์สำคัญคือจะเป็นการพยายามต่อเมื่อมีการเล็งปืนนะครับข้อที่1เนี่ยยกตัวอย่างเช่นคนร้ายนะครับเล็งปืนจะยิงแต่นะครับถูกห้ามถูกปัดป้องหรือมีเหตุแทรกแซงอะไรก็ช่างนะครับและก็ไม่ได้ยิงเช่นเนี่ยเขาถือว่าพยายามละถือว่าลงมือกระทำความผิดแต่กระทำไปไม่ตลอดเพราะว่าเล็งแต่ยังไม่ได้ยิงนั่นเองส่วนอีกกรณีนึงเนี่ยลงมือกระทำความผิดโดยกระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลก็ง่ายมากครับเหมือนกรณีเมื่อกี้คือเล็งปืนแต่ยิงออกไปเลยแต่ยิงไม่ถูกนะครับอย่างเนี้ยมันจะเข้ากรณีที่2ก็คือกระทำไปตลอดแล้ว แต่ไม่บรรลุผลนะครับตัวนี้วงเล็บว่า last action เดี๋ยวเรามาอธิบายถึงคำนี้อย่างละเอียดตอนฎีกาแล้วกัน จริงๆมันต้องอยู่ข้างบนนี้นะครับใส่ผิดบรรทัด last action นะครับเป็นคำอธิบายที่อาจารย์ศาสตราจารย์พิเศษดร.เกียรติขจรนะครับได้อธิบายในชั้นเรียนของเนติบัณฑิตว่าการพยายามกระทำความผิดเนี่ยเราพิจารณาได้จากการกระทำตรงไหนอาจารย์บอกว่า last action ก็คือการกระทำสุดท้ายของเรื่องนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการเล็งปืนถือเป็นการพยายามแต่การกระทำสุดท้ายของเขาเนี่ยคือเหนี่ยวไกปืนใช่ไหมครับพอเหนี่ยวไกปืนปุ๊บเนี่ยลูกกระสุนมันจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่อาจรู้ได้ละเพราะฉะนั้นการเล็งปืนเนี่ยเป็นการกระทำขั้นสุดท้ายหรือ last action นั่นเองซึ่งเป็นการพิจารณาว่าอ๋อเนี่ยมันคือการพยายามแล้วนะยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งเป็นการวางยาพิษการวางยาพิษเนี่ยจะเป็นพยายามต่อเมื่อคนร้ายเนี่ยเตรียมยาพิษไว้ละแล้วก็เอาไปผสมอาหารหรือเครื่องดื่มแล้วก็นำไปวางไว้ให้ผู้เสียหายดื่มนะครับการที่ผสมยาพิษกับอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็นำไปวางไว้ให้ผู้เสียหายดื่มเนี่ยคือ last action คือการกระทำขั้นสุดท้ายรอให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นมันก็จะเป็นความผิดสำเร็จแต่ถ้ามันเป็น last action ผลยังไม่เกิดหรือแม้แต่อีกกรณีนึงทำไปหมดแล้วแต่ผลไม่เกิดก็คือการยิงลูกกระสุนออกไปจนเสียสิ้นแล้วแต่ลูกกระสุนไม่โดนไอ้ลักษณะนี้คือคำว่า last action ที่เราจะเอามาเป็นหลักคิดง่ายๆเวลาเราเจอเคสหรือกรณีแปลกๆเราก็ต้องถามตัวเองว่าการกระทำทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็น last action หรือยังเป็นการกระทำที่สุดท้ายที่ใกล้ชิดกับผลแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นหลักของการพยายามกระทำความผิด เรามาดูต่อการพยายามนะครับมีได้เฉพาะการกระทำโดยเจตนาเท่านั้นเพราะฉะนั้นการกระทำโดยประมาทอื่นๆไม่สามารถที่จะมีเรื่องพยายามเข้าไปเกี่ยวข้องได้พยายามโดยประมาทไม่มีมีแต่พยายามโดยเจตนาเท่านั้นการพยายามกระทำความผิดลหุโทษไม่ต้องรับโทษเรื่องนี้ระบุไว้ชัดเจนในประมวลกฎหมายอาญามาตรา105นะครับว่าพยายามกระทำความผิดลหุโทษไม่ต้องรับโทษนะครับเอาให้ชัดนะให้ชัดเจนไม่ใช่ไม่ผิดนะผิดแต่ไม่ต้องรับโทษมาตรา105อันนี้อาจออกสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในการกระทำของคนร้ายต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการคิดตัดสินใจ และตระเตรียม ทั้งหมดที่พูดมานี้เนี่ยยังไม่เป็นการพยายามกระทำความผิดนะครับเท่ากับว่ายังไม่มีการกระทำความผิดนั่นเองอันนี้จะดอกจันไว้นิดนึงนะครับเรื่องการตระเตรียม จะมีพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีการตระเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับถ้าตระเตรียมเนี่ยมีความผิดให้ไปรับโทษเสมือนว่าได้พยายามวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับมีเรื่องเดียวที่พิเศษนอกนั้นทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ย ถือว่ายังไม่มีการกระทำ ยังไม่ใช่การพยายามกระทำความผิดนั่นเองนะครับต่อมานะครับอันดับแรกการจะพิจารณาว่าจะเป็นการพยายามกระทำความผิดหรือไม่นั้นเนี่ยต้องได้ความว่าข้อเท็จจริงนั้นครบองค์ประกอบเสียก่อนเอามาดูฎีกาปี21นะครับ บอกว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงแล้วตายทันทีนะครับผู้ที่ฟันผู้ตายเมื่อตายแล้วไม่มีความผิดตามมาตรา295หรือพยายามฆ่าแต่อย่างใดนะครับนั่นหมายความว่า เขาได้สิ้นสภาพบุคคลไปแล้ววัตถุที่เขามุ่งกระทำต่อก็คือคนที่ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าฟันศพถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้พอเขาสิ้นสภาพบุคคลเนี่ยมันก็เป็นการขาดองค์ประกอบไปอันนี้จะมีฎีกาอีกฎีกาหนึ่งซึ่งไม่ได้เอาใส่มาแต่ก็อยากจะขอพูดถึงสักหน่อยนะครับเป็นการข่มขืนศพซึ่งฎีกาเก่าอันนั้นใช้ไม่ได้ละเขาบอกว่าข่มขืนศพเนี่ย ก็ถือว่าขาดองค์ประกอบเหมือนกันแต่ กฎหมายที่แก้ไขใหม่เมื่อปีถ้าจะไม่ผิดปี62นะครับ ก็บอกว่าการข่มขืนกระทำชำเรากระทำอนาจารศพเนี่ยก็เป็นความผิดแล้วเราก็ต้อง ยึดหลักตามกฎหมายใหม่นะครับซึ่งฎีกาเก่าที่ เป็นเรื่องข่มขืนศพนั้นเนี่ยถ้า พี่ๆน้องอ่านเจอเนี่ยก็จะได้รู้ไว้ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีหลักกฎหมายออกมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะต่อมานะครับเขาบอกว่าจะถือว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดนั้นต้องมีการลงมือกระทำความผิดแล้ว โดยได้กระทำลงจนใกล้ชิดกับผลสำเร็จ นะครับขีดเส้นใต้ไว้มากๆเลยครับว่าใกล้ชิดกับผลสำเร็จ ก็โยงไปที่เรื่อง last action ที่ได้กล่าวมาในสไลด์ข้างต้นนะครับเป็นการกระทำสุดท้ายละที่มันใกล้ชิดกับผลสำเร็จนะครับซึ่งก็มีฎีกาออกมามากมาย หนึ่งในนั้นก็คือฎีกา 1203/2491 นะครับระบุคำนี้ไว้ชัดเจนและต่อมาก็ บอกว่าหรือเป็นขั้นสุดท้ายของการกระทำความผิดนั้นฎีกาที่ 1154/2533 นะครับอันนี้ก็คือความหมายของคำว่า last action นั่นเองการกระทำขั้นสุดท้ายทำไปจนถึงขั้นใกล้ชิดกับผลสำเร็จแล้วนะครับรอให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นน่ะมันก็จะสำเร็จนะครับซึ่งเดี๋ยวท้ายๆเนี่ยเราไปดูเจาะลึกเรื่องฎีกากันในแต่ละฐานความผิดเลยว่าความผิดเรื่องแต่ละเรื่องใช้อาวุธอะไรนะครับอย่างใดจะเป็นเข้าขั้นว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดนะครับอันนี้มันเน้นย้ำ อีกครั้งก็คือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา105นะครับระบุว่าผู้ใดพยายามกระทำความผิดลหุโทษผู้นั้นไม่ต้องรับโทษอันนี้ตรงตามมาตรานะครับระวังออกสอบด้วยเนาะ ต่อมาเรามาเริ่มดูฎีกากันก่อนเลยครับเป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย แยกย่อยออกมาก่อนเลย เรื่องแรกเป็นกรณีที่ใช้อาวุธปืนนะครับ ฎีกาปี28นะครับเขาบอกว่าการที่จะเป็นการพยายามกระทำความผิดนั้นเนี่ยต้องมีการ จ้องปืน หรือเล็งปืนนะครับคำโบราณเขาเรียกว่าจ้องปืนจริงๆก็คือการเล็งแหละ เล็งในความหมายก็คือ ใช้ตาเล็งนะ เจาะลึกเข้าไปอีกหน่อยนึงก็คือมันก็คือการ เล็งโดยการจัดศูนย์ปืน นะครับ ถึงจะเป็นการพยายาม นี่คือ หลักการของ กรณีที่เป็นอาวุธเป็นปืนนะครับ ฎีกาปี28และฎีกาอีกมากมายนะครับอันนี้หยิบยกมาให้ ประกอบแค่ฎีกาเดียวจริงๆฎีกานี้มีเยอะมากเพราะฉะนั้น ปืนไม่ต้องคิดอะไรมากจะเป็นการพยายามได้ต้องมีการเล็ง นะครับ เอาไป แบบ หลักใหญ่ๆก่อน ต่อมานะครับฎีกาปี31เขาบอกว่า ถ้าเล็งปืนไปยังคนหนึ่ง เป็นการลงมือกระทำความผิดแล้ว เมื่อรู้ว่าไม่ใช่คนที่ต้องการฆ่า จึงไม่ยิง เป็นพยายามโดยสำคัญผิด อันเนี้ยมันเริ่ม เรื่องพยายามเนี่ยก็สามารถไปโยงกับเรื่องสำคัญผิดในตัวบุคคลได้เช่นกัน นะครับอันนี้เริ่มโยงแล้วนะ ก็ฎีกานี้ ปี31เนี่ย ก็ต้องการจะบอก สรุปไว้ว่า มันสามารถไปเกี่ยวข้องกับ การสำคัญผิดในตัวบุคคลได้นะครับเรื่องพยายามเนี่ย เนาะ ต่อมาฎีกาปี18ครับเขาบอกว่าแม้ปืนยังไม่ได้ขึ้นนก หรือนิ้ว แตะ หรือนิ้วเนี่ยก็ไม่ได้แตะอยู่ในไกปืน ก็ตาม นะครับ โดยจำเลยเนี่ย หรือคนร้ายเนี่ยยกปืนลูกซองนะครับที่บรรจุกระสุนแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนแล้วและพูดว่าจะฆ่า นะ ตรงนี้เนี่ย แสดงเจตนาละแสดงเจตนาฆ่าละชัดเจนนะครับปืนที่บรรจุกระสุนและพูดว่าจะฆ่า แต่ก็มีผู้ร้องห้ามและเข้าไปกอด นะครับมีคนไปห้าม เป็นเหตุแทรกแซงที่มาขัดจังหวะนะครับผู้เสียหายก็วิ่งหนีทันถือว่าเป็น พยายามฆ่าแล้ว นะครับ อันนี้เป็นการยกปืน นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเล็งนะเขาบอกว่ายกปืน แม้ปืนยังไม่ได้ขึ้นนกนิ้วก็ยังไม่ได้อยู่ในกรงไกนะครับแต่ข้อสังเกตฎีกานี้คือ 1. ปืนลูกซองปืนลูกซองเนี่ยมันกระจาย นะครับ ยิงแบบไม่เล็งมันก็โดน นะอันดับแรกละแล้วก็ ประกอบกับ คำว่าพูดว่าจะฆ่านะครับซึ่งฎีกา 1746/2518 เนี่ย ก็วินิจฉัยว่านี่แหละคือ การกระทำที่มันใกล้ชิดกับผลละ หรือ last action ละ อีกนิดเดียวเนี่ยมันจะตุ้มละนะครับ อันนี้ก็เป็นฎีกาที่น่าสนใจนะครับน่าจดจำน่าจดจำ ต่อมานะครับ ฎีกาที่ 1647/2512 เขาบอกว่า ถ้าได้ชักปืนจากเอวแล้วนะครับชักปืนจากเอวนะคิดภาพตามนะครับ แต่ยังไม่ทันจ้องมาทางผู้เสียหายก็คือยังไม่ทัน ยกขึ้นเล็งมาทางผู้เสียหายนั่นเอง ก็ถูกแย่งปืนไปได้ก่อน จึงยังไม่ถึงขั้นลงมือกระทำความผิดไม่เป็นพยายามอันนี้เป็นกรณีที่ชักปืนออกจากเอวมาเฉยๆนะครับยังไม่ทันได้จ้องปืนหรือเล็งปืน เนี่ยมันเป็นเส้นแบ่งนะครับ หลักก็คือ ถ้าเราเจอข้อเท็จจริงหรือเจอโจทย์ เราดูก่อนเลยว่ามันมีการเล็งหรือยัง ถ้า ปืนยังไม่มีการเล็ง ยังไม่มีการจ้องปืนเล็งปืน เราก็ต้อง ว่าไว้ก่อนเลยว่านี่คือ ยังไม่มีการกระทำนะยังไม่ใช่การพยายามในการใช้อาวุธปืนฆ่าคนนะครับแต่ ไอ้เรื่องพิเศษมันก็อาจจะมีขึ้นได้นะครับตามฎีกา ปี18ที่เราเพิ่งพูดกันจบไป นะครับ ต่อเลยนะครับ ยังอยู่ที่กรณีการใช้อาวุธปืนนะครับ ฎีกาปี26นะครับ ได้วางหลักไว้ว่า หันกระบอกปืนไปทางผู้เสียหาย แต่ไม่ได้เล็ง นะครับ โดยจำเลยเนี่ยได้ใช้ปืนสั้น ซึ่งอาวุธปืนยังอยู่ในซองปืนชี้ไปทางผู้เสียหายและถูกแย่งก่อน ยังไม่เป็นการพยายามฆ่า เรื่องนี้ คีย์อยู่ตรงนี้ครับก็คือ อาวุธปืนเนี่ยยังอยู่ในซองปืน ซองปืน แน่นอนครับการที่ปืนอยู่ในซองปืนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอานิ้วเข้าไปกงไกได้ หนึ่งละ แล้วก็ ชี้ไปทางผู้เสียหายจริงนะครับแต่ไม่ได้เล็ง นะแต่ไม่ได้เล็ง อันนี้ยังไม่เป็นพยายามนะครับถึงได้พูดกันไปก่อนนั้นหน้านี้แล้วว่าการเล็งมันคืออะไรมันคือการ ใช้ตา เรา เล็งเข้าไปจากศูนย์ นะครับ ต่อมาฎีกาปี29นะครับ เขาบอกว่าการใช้อาวุธปืนจ้องไปทางผู้เสียหาย ถ้ากระทำเพื่อข่มขู่ไม่เป็นพยายามฆ่า นะครับ ฎีกานี้เนี่ย จำเลยเขาจ้องปืนไปทางผู้เสียหายเป็นเวลา15วินาที แต่ก็ไม่ได้ลั่นไกปืน นะครับ อย่างเนี้ย ยังไม่เป็นพยายามฆ่า ซึ่งดูเปรียบเทียบฎีกาปี18นะครับที่ผ่านมา ตรงนี้ แบบเนี้ยใช้ปืนลูกซองและพูดว่าจะฆ่าเนี่ย เป็นการยกปืนขึ้นมาเฉยๆเนี่ยเป็นพยายามฆ่าแล้วตรงเนี้ยมันมีข้อแตกต่างก็คือว่า ฎีกาปี18เนี่ยเป็นอาวุธปืนลูกซองนะครับ สามารถลั่นและโดนคน ได้ในวงกว้าง แต่ฎีกานี้นะครับ อันนี้แม้จะยกปืนนะครับแม้จะยกปืนเล็งก็ตามแต่ว่าใช้เวลา15วินาทีแต่ก็ไม่ยิงนี่แสดงเจตนาว่า ก็ไม่ได้ต้องการฆ่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ตกใจกลัวอะไรไปเนาะ ต่อมานะครับ ฎีกาปี36เขาบอกว่าการวางยาเบื่อหนูในโอ่งน้ำของผู้เสียหายเป็นขั้นสุดท้ายของการกระทำเป็นพยายามฆ่าแล้วแม้ผู้เสียหายไม่ได้ดื่มก็ตามอันนี้ชัดเจน last action คือทำจนเสร็จหมดแล้ว แล้วก็นำยาเนี่ย ไปใส่โอ่งน้ำของผู้เสียหาย รอจะแต่อย่างเดียวสุดท้ายก็คือผู้เสียหายมาดื่มถึงจะตายหรือถึงจะ เกิด ผลนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ขั้นสุดท้ายของการกระทำ หรือ last action นั่นเองนะครับ ต่อมาฎีกาปี13นะครับ เขาก็พูดถึงมีดบ้าง มีดเนี่ยก็คือเงื้อมีด นะครับ เอาหลักก่อนหลักเนี่ย มีดเนี่ยจะเป็นการพยายามฆ่าต่อเมื่อ เงื้อมีดจะฟันแล้วเกิดมีคนมาห้ามซะก่อน มีคนมากอดมีคนมาตะครุบหรือ ผู้เสียหายเนี่ยหนีไป อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นพยายามฆ่า โดยใช้มีดนะครับหรือฟันไปแล้วเขาไม่ตายเนี่ย นั่นแหละ เป็นแผลลึกจากการรักษา นานพอสมควรแล้วก็เขารอดชีวิตมาได้เนี่ย อันเนี้ย ผิดข้อหาพยายามฆ่าแต่ฎีกาปี13นะครับ มีฎีกาที่น่าสนใจก็คือ เงื้อมีดในระยะที่ไม่อาจฟันได้ และมีคนมาขวางอยู่ ไม่เป็นพยายาม นะครับคืออะไรคือมันไกล ที่จะเกิดผลนั้นๆนะครับ ลักษณะนี้เป็นการวิวาทข่มขู่กันมากกว่านะครับต่อมามาดูอีกอาวุธหนึ่งนะครับ ฎีกาปี30นะครับระบุไว้ชัดเจนว่าขว้างระเบิดที่ไม่ได้ถอดสลัก เป็นพยายามฆ่า นะครับขว้างระเบิดที่ไม่ได้ถอดสลักเป็นพยายามฆ่า นะครับ เพราะว่า ฎีกานี้นะครับน่าจะมองว่า ระเบิดเนี่ยแม้ไม่ได้ถอดสลักก็ตามนะครับ มันอาจจะเกิดความกระทบกระแทก สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะระเบิดขึ้นมาก็ได้ จึงเป็นเรื่องของพยายามฆ่านะครับอันนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับ มาตรา 81 การพยายาม อย่าง ไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้นะครับตรงนี้นะเรื่องระเบิดเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในอีก part หนึ่ง